เอาละครับ สวัสดีครับผม กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ เจอกันอีกแล้ว อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ วันนี้เมนูที่นายแทนจะทำกินแล้วก็อยากจะชวนทุกคนทำกินกันบ้างนะครับ ก็คือแกงฮังเล แกงฮังเลเนี่ยสงสัยจะเป็นของภาคเหนือนะ แต่ทุกอย่างมันปรับแต่งได้นิดหน่อยให้ รสชาติเนี่ยถูกปากเรา สิ่งสำคัญก็คือผงแกงฮังเลนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีผมจะใช้ผงมาซาล่าแทนนะครับ แล้วก็ขมิ้น 1 ช้อนชาแต่งสีนะครับ ส่วนเครื่องแกงก็จะมี ข่านะครับ ข่านิดเดียวนะครับ ไม่ต้องใช้เยอะนะครับ ประมาณครึ่งช้อนชา ข่า ตะไคร้นะครับ ประมาณ1ต้น แล้วก็ กระเทียม1ช้อนโต๊ะ ส่วนหอมแดงนี่ เดี๋ยวค่อยโขลกทีหลัง เพราะว่าเขามีน้ำ อันนี้คือผมใช้พริกขี้หนูแห้งนะครับ ผมมาป่นก่อนที่จะโขลกนะครับ นี่คือเครื่องแกง เดี๋ยวเราไปตำเครื่องแกงกันครับผม เอาละครับ จะตำจนทุกอย่าง ละเอียดได้ที่แล้วทีนี้ ก็จะเติม หอมแดงนะครับ หอมแดงสักหน่อยหนึ่ง2ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยกะปินะครับ เหนียวจังเลย โอเคกะปิอีก1ช้อนโต๊ะนะครับ โขลกต่อ เราทุกอย่างละเอียดดีแล้วครับผม โอเค เรียบร้อย ไปแกงกันดีกว่า แกงก็ง่ายๆครับ เอากระทะตั้งไฟนะครับ แล้วก็ ใส่น้ำมันนิดหน่อย แล้วก็หมูนะครับ หั่นชิ้นใหญ่หน่อย เอาไปรวนให้ตึงก่อน หมูที่ใช้เป็นหมู3ชั้นนะครับ แล้วก็หมูสันคอ ใช้2ส่วนเลยนะครับ ถ้าใช้3ชั้นอย่างเดียวเดี๋ยวมันจะมันไป จะผัดหมูให้ตึงก่อนนะครับ เอาละครับ พอหมูตึงได้ที่แล้วเนี่ยครับผม ช่วงนี้เนี่ยเปิดไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ ไฟกลางๆนะ ค่อยๆจี่หมูให้ตึงก่อน ให้เขาแบบเซ็ตตัว ตอนนี้ก็ตามด้วย พริกแกงของเรานะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เตรียมไว้เลยครับ น้ำล้างครกนะครับ ต้องใช้อยู่แล้วฮะเป็นน้ำในการช่วย ใส่ในตัวเนื้อแกงด้วยครับ ผัดพริกแกงให้เข้ากันเลยครับ ไฟอ่อนนะครับ อย่าเพิ่งไฟแรงนะครับ พอผัดจนเครื่องแกงหอมดีแล้วนะครับ ทีนี้ก็ตามด้วย ผงแกงฮังเล แต่ว่าอันนี้ผมใช้ผงมาซาล่านะ เป็นเครื่องเทศที่หอมๆนะครับ ใช้ในการต้มเนื้อก็ได้เป็น แล้วแกงฮังเลก็ได้ อันนี้เป็นผงขมิ้นนะครับ ประมาณ1ช้อนชา แต่ว่า ผงมาซาล่านี่ใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ เอาเยอะหน่อย เครื่องเทศจะได้หอมๆ ตามด้วยน้ำล้างครก เปิดไฟแรงได้แล้วครับ ละครับน้ำแกงเดือดดีแล้วครับผม โอ้กลิ่นหอมมากๆโอ้กลิ่นเครื่องเทศนี่ เครื่องเทศของมาซาล่านี่โอ้โห หอมมากอ่ะ แหมถ้าเปลี่ยนเป็นเนื้อนะโอ้โหหอม ขอชิมก่อนนะครับจะได้ปรุงถูก โอเค กลิ่นหอมพริกแกงทุกอย่างหอมนะครับความเผ็ดนี่ ไม่มากเท่าไหร่เพราะว่า แกงชนิดนี้ไม่เอาเผ็ดมากครับ แล้วก็จะเริ่มต้นแต่งความหวานด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับตาลมะพร้าวประมาณ1ช้อนโต๊ะ นะครับ ความเปรี้ยวนะครับตัดความเปรี้ยวด้วยน้ำ มะขามเปียกนะครับ ถัดไป ประมาณ2กระบวยเพราะเราชิมแล้วว่า มันยังไม่เปรี้ยวเลย แล้วก็ น้ำปลา ผมว่าผมจะใช้ความเค็มจากน้ำปลานะครับเพราะว่ามันหอมดี แต่ถ้าหากบางคนชอบความเค็มจากเกลือก็ได้เช่นกันครับใส่2อย่างก็ได้ไม่ผิดหรอก อร่อยดี <laughs> น้ำแกงเดือดได้ที่แล้วครับแล้วทีนี้หลังจากที่เราปรุงรสไปเนี่ยครับ ชิมครั้งสุดท้ายอีกหน่อยนึงเพราะเราจะเคี่ยวแล้วนะครับแกงฮังเลต้องเคี่ยวนานๆหน่อยครับประมาณสักชั่วโมงเนี่ย พริกแกงหอม โห เครื่องเทศมาซาล่า ความเปรี้ยวมาแล้วความหวานมานิดๆพอไม่เอาหวานมาก ความเค็ม ขออีกนิดนึง นะครับ นิดนึงนิดนึงนิดนึงกินกับข้าว เอาละทีนี้จะเคี่ยวแล้วครับ ก็จะเติม หอมแดงนะครับเป็นลูกเลยแล้วก็กระเทียมนะครับ แล้วก็ขิงซอย เพิ่มความ หอมกลมกล่อม อุ้ยอุ้ยตายละชอบ เบาๆสิ ทำอะไรไม่ระวังเลยเราเนี่ยเดี๋ยวก็โดนอีกหรอ <laughs> โอเคครับ ทีเนี้ย ขอเวลาเคี่ยวเลยนะครับเดี๋ยวมาดูตอนที่ เสร็จนะครับผม เอาละครับพอเราเคี่ยวไปสัก30 นาทีโอ้โหควันแม่ สีสัน สวยงามตามท้องเรื่องอีกแล้ว โอ้โหเนื้อหมูนุ่มแล้ว ชิมเบิงอีกรอบ พอเป๊ะปิดไฟ วันนี้การแต่งสีเดี๋ยวผมจะแต่งสีด้วยขมิ้นผงนะครับ ก็คือจะไม่ได้แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำนะ ถ้าใครชอบสีที่เข้มกว่านี้ก็ใส่ซีอิ๊วดำก็ได้ครับงั้นโอเคเดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยครับ เสร็จแล้วครับ แกงฮังเลร้อนๆเสร็จแล้วครับควันกำลังฉุยๆเลย เครื่องเทศที่หอม3บ้าน10บ้านนะ เกิน8บ้านแล้วนะ <laughs> หอม3บ้าน8บ้านเนี่ยมันน้อยไปละต้องหอม3บ้าน10บ้านนะ กลิ่น นี่ครับอุ้ยร้อนร้อนร้อน นี่ฮะ ช่ำๆใช้หมูส่วน3ชั้นกับสันคอหมูนะครับ โอ้โหกลิ่น รันจวนมากจริงๆต้องยอมรับ อดใจไม่ไหวละ หั่นชิ้นใหญ่เคี่ยวเคี่ยวไปก็นุ่มดี ที่สำคัญหุงข้าวแล้วครับวันนี้ใช้ข้าวหอมมะลินะครับข้าวมันปูหมดแล้วฮะเดี๋ยวต้องรอซื้อ เข้มข้นอ่ะ หอมจะ หอมกระจุยกระจายมากจริงๆ ตักข้าวโปะอ่ะ อ้ำ รสชาติเป็นเอกลักษณ์มากเลยครับ กลิ่นของมาซาล่าหรือว่ากลิ่นของ ผงแกงฮังเลเนี่ยผมว่าอินเลเนี่ยนะ กลิ่นจะมีความต่างจากผงกะหรี่นะครับแต่ชนิดนี้ก็หอม ยิ่งไปแกงเนื้อนะผมว่าหอมมากจริงนะ ตาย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  มีแห้ง สดชื่นนะ ตายตายตาย โอ้โห รสชาตินี่เข้มข้นได้ดั่งใจครับต้องเห็นสีขนาดนี้จริงๆไม่เผ็ดมากนะครับเพราะว่าใส่พริกน้อย แต่จะมีความหอมมากๆความเปรี้ยวนิดๆกำลังดี ความหวานมาที่หลังเลย ความหวานไม่เยอะ หอมเครื่องเทศ หอมเครื่องเทศแล้วก็ สุดยอดอ่ะ หอมรัญจวนสดชื่นมาก หอม ก็ต่อเยอะ หอยงงสักหน่อยเหยาะจดสองหยด เอาความหอม เป็น <coughs> แกงแต่ละ <coughs> แกงชนิดนี้ครับ แต่ละจังหวัดเขาก็ทำอาจจะทำไม่เหมือนกันนะครับของทางภาคเหนือ บางคนก็จะเอาไปหมักเนื้อก่อนนะครับ แล้วค่อยไปผัดบางคนก็ผัดเลย ผมว่าเอาความสะดวกเป็นหลักดีกว่า แล้วก็ปรุงในรสชาติที่เราชอบ อร่อย ลำแต่เนอะ เอาละครับ อร่อยจริงๆ ชื่นใจฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะมีความหอมของขิงด้วยนะครับ ขิงที่เราซอยไปนะครับ กินง่ายอยู่ง่ายครับนายแทนวันนี้ทำแกงฮังเล แกงฮังเลแต่ละจังหวัดก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับนายแทนขอทำสูตรนี้แล้วกันเนาะง่ายๆดีก็ ไม่มีผง ไม่มีผงแกงฮังเลอ่ะ ก็เลยใช้ผงมาซาลาแทน ผงมาซาลาหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ อาจจะ แมคโครมั้ยโอเค บอกไปเลยก็ได้แมคโคร แล้วก็ รสชาติดีมาก ถูกใจเรา ปรุงให้ถูกใจเรานะครับผม งั้นเอาเป็นว่าวันนี้นายแทนขอตัวก่อนนะครับ ถ้าหากมีประโยชน์แนะนำไปใช้ได้เลยนะครับ ถือว่าเรามาแชร์เมนูอาหารซึ่งกันและกันเนาะ อันไหนพอจะ <coughs> ปรุงอย่างมีความสุขก็อยากให้กินของอร่อยๆเหมือนผมนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้นะครับ ขอตัวก่อนนะครับ เพราะต้องโม่ต่อ เอาเป็นว่าอย่าลืมนะฮะ ถ้ามีประโยชน์ก็นำไปใช้ แล้วก็อย่าลืม Subscribe เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ เดี๋ยวถ้าหากมีเมนูอร่อยๆ แล้วก็ทำไม่ยาก เดี๋ยวเรามาแชร์กันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้นายแทนขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับผม